การระบาดของโรคนะครับเรื่องของแพทย์เป็นเรื่องรองความร่วมมือของพี่น้องประชาชนความเข้าใจของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งจะทำให้การแพร่เชื้อเกิดขึ้นได้ในวงที่แคบที่สุดถ้าพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับกระทรวงสาธารณสุขให้คำยืนยันนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนมีความเข้าใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีช่วยประเทศชาติในการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคนี้นะครับอุปกรณ์การแพทย์เวชภัณฑ์ต่างๆหน้ากากนะครับชุด PPE หรือชุดป้องกันเชื้อที่แพทย์จะต้องใช้ในการรักษาคนไข้ยาเตียงโรงพยาบาลหมอมีครบครับเราสามารถดูแลพวกท่านได้โดยเฉพาะยิ่งถ้าพวกท่านให้ความร่วมมือแล้วเนี่ยคนที่เราจะดูแลก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเมื่อเขาต้องป่วยเนี่ยได้อย่างพร้อมนะครับถ้ามีไข้ขึ้นมากถึงจะมาหาหมอถ้าไม่มีไข้ขึ้นไม่แสดงอาการร่างกายมนุษย์ของเราร่างกายของท่านทุกคนจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อสู้กับโรค covid หายไปเยอะแล้วครับตรงนี้ต้องขอกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ